ถึงทำอาหารเช้ากัน คนญี่ปุ่นชอบทานอะไรคะ ที่บ้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อสุขภาพตอนเช้าๆค่ะ เป็นโยเกิร์ตกับผลไม้สด <coughs> เดี๋ยวนี้มาดูนะคะกุ้งเตรียมอะไรไว้บ้าง เขามีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะคะก็มีกีวี นะคะ ผลไม้รสเปรี้ยวนะคะ ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นกิน สับปะรด ส้ม แล้วก็ กล้วยค่ะ นี่ ค่ะ เตรียมก็ ดูกันนะคะ ก็ อันดับแรก โยเกิร์ตเนี่ยให้ใช้รุ่นที่เป็นโปรไบโอติกแบบนี้ค่ะ ดีต่อลำไส้ เช้าๆตื่นมานะคะ ดื่มน้ำ สักประมาณ 500 ml อะนะ ขวดเล็กๆนะคะ แล้วก็พอสายๆก็กินพวกนี้ค่ะ มันจะดีต่อลำไส้ นี่ค่ะมาดูใกล้ๆ นี่ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะที่เป็นรสธรรมชาตินะคะ เราจะไม่เน้นน้ำตาลแล้วก็แป้งค่ะ ลดน้ำหนักแบบ ไปเรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนพฤติกรรมการกินก็ผอมได้ค่ะไม่ต้องเน้นออกกำลังกายก็ได้ พรุ่งนี้ลดมา27กิโลแล้วนะคะ ใครลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูก็ได้นะคะ เนี่ย1แก้ว เน้นผลไม้ค่ะแต่ผลไม้เราต้องไม่เป็นรสหวานมากนะคะแล้วก็เน้นที่มีกากใยสูงมีประโยชน์สูง จะได้อยู่ท้องไปนานๆค่ะ เราจะเน้นกินทั้ง3มื้อเลยนะคะไม่อดเลย เนี่ย จะไม่อดอาหารเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ต่อไปก็จะเป็นผลไม้นะคะ กล้วยเนี่ยมันจะดำง่ายใช่ไหมคะแต่ก็ไม่เป็นไรละค่ะเพราะว่าเราทานเอง แต่มันมี ธาตุเหล็กสูงนะคะมีฟอสฟอรัสสูงช่วยเรื่องกระดูกสำหรับผู้หญิงอายุมากแล้วนะคะฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนแปลงเนี่ยต้องทานกล้วยทุกวันนะคะ วันละ1ผลได้จะดีแล้วก็ส้มนะคะวิตามินซีสูงกากใยสูง ขาดไม่ได้ก็สับปะรดนะคะสักชิ้นหนึ่ง แล้วก็กีวีค่ะกีวีเนี่ยมีวิตามินสูงมากนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องการนอนหลับได้ดี เพราะคนรุ่นเรานะคะมักจะตื่นเช้ามากๆใช่ไหมคะ แล้วก็นอนหลับไม่ต่อเนื่องมักจะตื่นตอนกลางคืนตอนดึกๆเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะเอาส้มก่อนแล้วกันนะคะวิธีการ ส้มไทยก็ได้นะคะส้มฝรั่งก็ได้ นี่ค่ะ สักครึ่งซี่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามีผลไม้หลายอย่าง ครึ่งผลต่อหนึ่งคนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ให้มันติด พวกนี้บ้าง นี่ค่ะ ก็วางเรียงสวยๆ จะได้ดูน่าทานนะคะ เพราะส่วนใหญ่อาหารสุขภาพรสชาติไม่อร่อยใช่ไหมคะ แต่เราก็พยายามที่จะ ให้ทั้งสารอาหารแล้วก็ความสวยงามน่ารับประทาน นะคะ ส้มสักครึ่งผล อยากลดน้ำหนักแบบยั่งยืนนะคะ เพราะว่าคนรุ่นเราเนี่ย น้ำหนักลงยากแล้วค่ะ อายุใกล้50แล้วเนี่ย เราจะลดวูบว่าเหมือนวัยรุ่นไม่ได้ แล้วก็ถ้าอยากลดไวก็ต้องใช้ตัวช่วยใช่ไหมคะ ก็อันตรายต่อสุขภาพอีก ดังนั้นมาเปลี่ยนวิธีกินค่ะ นี่ ส้มก็ได้แล้วนะคะ น่ากินเลย แล้วก็ตามด้วยสับปะรดสักชิ้นหนึ่งนะคะ เพิ่มกากใย อันนี้จะเป็นสับปะรดภูแลนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ พอคำ ผลไม้เนี่ย ให้ดีให้กินตอนเช้านะคะ ไม่กินตอนค่ำ ผลไม้นี่เหมาะกับกระเพาะอาหารในช่วงเช้า แล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยเราต้องกินเบาๆนะคะ ไม่ค่อยไปหนักช่วงมื้อเที่ยง แต่กุ้งเป็นคนชอบกินมื้อเช้าเป็นข้าวค่ะ แต่วันนี้วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะกินเบาๆ ไส้จุกๆแน่นๆไปเลยค่ะ เน้นอร่อย นี่นะคะ สองอย่างแล้ว ต่อไปก็เป็นกล้วยค่ะ สักครึ่งผลก็ได้ค่ะ กล้วยนี่กุ้งก็เน้นนะคะ ที่ว่าซื้อกับชาวบ้านนะ ที่ว่ามัน ไม่ได้ผ่านการบ่มอะไร ผิวไม่ต้องสวยก็ได้ค่ะ นะคะ ใครที่ว่าปวดเมื่อยร่างกายบ่อยๆนะคะ ทานกล้วยแล้วจะดีค่ะ กล้วยเนี่ยแก้ปวดเมื่อยได้ เนี่ยเราก็จัดเรียง บางคนก็จะทานน้ำมันมะกอกน้ำมันมะพร้าว1ช้อนชาช่วงเช้าก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน เป็นน้ำมันดีเรา ขาดน้ำมันไม่ได้นะคะ ไขมันไม่ได้ทำให้อ้วนนะคะ แต่ตัวที่ทำให้อ้วนก็คือแป้งแล้วก็น้ำตาล ดังนั้นเนี่ยเรา ลดแป้ง แล้วก็ลดน้ำตาลนะคะ ถ้าอยากดื่มชากาแฟ เครื่องดื่มต่างๆเราก็เน้นที่น้ำตาลน้อย หรือไม่มีน้ำตาลเลยก็ดีค่ะ นี่ค่ะ นะคะน่าทานเลย อาหารสุขภาพรสชาติดีก็มีนะคะ อยู่ที่เราประยุกต์ใช้เนี่ยค่ะ เพราะว่าโยเกิร์ตรสธรรมชาติเนี่ย มันมีข้อดีก็คือไขมันน้อยแล้วก็ไม่หวานใช่ไหมคะ แต่ส่วนใหญ่ที่ซื้อสำเร็จรูปเนี่ยเป็นรสชาติเนี่ยก็จะมีรสต่างๆเนี่ยเขาก็จะเติมเป็นผลไม้เชื่อมถูกไหมคะเราก็เปลี่ยนเป็นผลไม้สด เราก็ได้ทั้งกากใยได้ความอร่อย แล้วก็ได้คุณภาพสุขภาพนะคะ แล้วก็ตามด้วยกีวีค่ะ เดี๋ยวนี้กีวีเมืองไทยก็หาซื้อง่ายนะคะ ราคาก็ไม่แพง เอาสักครึ่งลูกก็ได้ค่ะ เนี่ย วิธีการปอกกีวีนะคะ ต้องปอกเป็นวงกลม บางคนใช้ช้อนตักก็ได้นะคะ นี่คนญี่ปุ่นเขาจะกินแบบนี้นะคะ เช้าจะกินเป็นผลไม้โยเกิร์ต แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ประมาณ1ขวดละ500ถึง800 ml นี่นะคะ น่ากินเลย หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋า ขนาดพอคำนะคะ สีมันก็จะตัดกันพอดี บอกว่าผักผลไม้นะคะ ถ้าทานเนี่ยต้องให้ได้สามสีขึ้นไปเนี่ย จะได้คุณภาพได้คุณค่าทางอาหารเต็มที่นะคะ เพราะว่าพอเราอายุ 50 กว่า ไอ้ 40 กว่าจะ 50 เนี้ย ต้องใส่ใจดูแลสุขภาพให้มาก โรคต่างๆเริ่มตามมาแล้ว นี่ค่ะ บางคนก็บีบมะนาวเพิ่มก็ได้นะคะ หรือว่าใส่น้ำผึ้งก็ได้ ใส่น้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ หรือว่าเป็นน้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นบ้านเราก็ไม่ต้องซื้อน้ำมันมะกอกให้แพงหรอกค่ะ ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นราดลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำผึ้งนิดหน่อย ก็จะได้คุณค่าทางอาหารครบถ้วนค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ผลไม้ก็หาได้ตามฤดูกาล เป็นมะม่วงก็ได้อะไรค่ะ ชมพู่ก็ได้อะไรก็ได้ แบบนี้นะคะ คู่กับโยเกิร์ต ทำเช้าๆเตรียมไว้ทานสดๆนะคะ หรือว่าสักพักเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะ ใส่กล่องปิดฝานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะทานแล้วค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ ไม่ยากเลย ดีต่อสุขภาพ ไลฟ์นี้กุ้งก็ลาไปก่อนนะคะ จะมาไลฟ์บ่อยๆนะคะ มีข้อคำถามอะไรก็ถามได้ ทิ้งคำถามไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันบ่อยๆค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ไปก่อนนะ